เราจะโชว์ให้ดูนะคะว่าที่จีนนะคะ เวลาที่เขาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะตาเปาอะเขาตากกันยังไงนะคะได้เลยโอเคคือที่จีนอะเวลาเขาตากเปาเขาจะตากกันมาอย่างนี้เลยนะคะ ก็คือแบบยิ่งยิ่งกว่าถุงข้าวแกงของบ้านเราก็คือถุงพลาสติกก๊อบแก๊ปแบบนี้เลยของที่จีนนะคะ ก็คือเขาก็จะใส่มาให้อย่างนี้เลยนะ เราบอกว่าตาเปาก็คือสั่งกลับบ้านเขาใส่มาให้เป็นถุงอย่างนี้เลยนะ เป็นถุงถุงอย่างนี้เลยนะ ก็คือใส่แบบนี้เลยนะคะ อืม แล้วก็ให้ตะเกียบมาด้วยนะคะปึ๊บแบบนี้ โอ้โห เอาจริงดิ หน้าแบบแย่มากคลิปนี้ คลิปนี้คงจะไม่ได้ลงว่าคลิปนี้ไม่ได้ลงแน่นอน ว่าเมย์แบบ เรียกว่าอะไรอะทุเรศอะเออ แล้วก็กินแบบนี้ ชีวิตอย่างนี้ อันนี้เรากินเป็นมีอะไรบ้าง เรากินไข่ตุ๋นเต้าหู้คือความจริงแล้วอะแบบเอาเอาอะไรมาใส่ก็ได้นะเขาเรียกว่าอะไรอะเอาชามมาใส่แต่เราไม่ใส่ชามเพราะว่า นี่คือเขาเรียกว่าวิถีเด็กหอ วิถีเด็กหอมันอย่างนี้ คือถ้าอยู่ที่บ้านกับพ่อแม่ก็คือเรียบร้อยโดนยิ่งเป็นคนไทยด้วย Asian นะครับผม อันนี้คือ อันนี้เป็นแบบผัดผักกาดขาวเต้าหู้เห็ดหูหนู เมย์แบบแทบไม่กินเนื้อสัตว์เลยนะคะเพราะว่า ก็เน้นกินผักมากกว่า เขาจะมีข้าวให้เลือกนะคะ เป็น เอ่อเมย์เลือกเป็นซานเหมาข้าวนะคะ ศูนย์จุดสาม หยวน ซานเหมา แล้วก็อู่เหมานะคะ ให้ ศูนย์จุดห้า หยวน ส่วนใหญ่เขาก็จะเตรียมให้เป็นแบบอู่เหมา อู่เหมาฟ่าน แต่เมย์เลือกซานเหมา เพราะว่าเดี๋ยวอ้วน เดี๋ยวอ้วนไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นแบบน้อยกว่านั้นอีกนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้ทั้งหมด สี่ อันนี้ก็คือ สี่จุดห้า หยวน เมย์ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน สี่จุดห้า หยวนก็คูณห้า แต่ความความจริงตอนนี้บาทแข็ง แต่ว่าก็คูณห้าก่อนก็ได้นะคะ ก็ ห้า สี่ ยี่สิบ เอาเป็นว่า สี่จุดห้า เป็นห้าแล้วกัน ห้า ห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า บาท เพราะมันไม่มีเนื้อสัตว์มั้ง มันก็เลยแค่ ยี่สิบห้า บาท เนื้อสัตว์ที่จีนนะคะ มันจะเป็นเนื้อสัตว์แบบแช่แข็ง เป็นเนื้อสัตว์ที่แบบแช่แข็งมาแล้วประมาณ สองร้อย ปีตั้งแต่สมัยราชวงศ์นู่นนี่นั่นเขานะคะ ก็เพราะฉะนั้น <laughs> เพราะฉะนั้นเนื้อสัตว์แบบ texture ของของเนื้อมันสำหรับเมย์รู้สึกว่า มันก็กินแล้วมันก็แช่แข็งอะคือเรากินแล้วเราก็รู้ว่าแช่แข็งเราก็แบบกินทำไม เราจะให้ดูว่ากับข้าวก็จะวันนี้มีอันนี้ อันนี้ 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 แล้วก็ตะเกียบครับผมไม่ว่าไม่ว่าคลิปเนี้ยไม่ไม่ได้ลง แต่เราจะไม่คุณเราจะไม่กินให้ดูนะครับ ผมจะไม่ทำใช้แนวแบบ เราไม่เคยเข้าใจเลยว่าแบบคนที่ดูคนกินข้าวเพื่ออะไรไม่เข้าใจว่าทำไมครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะประมาณนี้จะพอเท่านี้อ้ออีกอย่างหนึ่งนะ <laughs> พูดไปเรื่อยมากเลย อีกอย่างหนึ่งนะคะคือที่จีนอ่ะ คนไทยคนไทยเราจะจับตะเกียบแบบนี้ใช่ป่ะ คนไทยเราจะจับตะเกียบไม่ไขว้บางคนจับไขว้แต่ไม่ไม่จับไขว้แล้วก็จะจับชิดอย่างนี้ใช่ไหมเราจะจับชิดอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าคนจีนเขาจะจับแบบตะเกียบห่างนะเขาจะจับตะเกียบเนี้ยแล้วก็จับปลายๆด้วย อือเขาจะจับตะเกียบห่างแบบนี้นะเราก็แบบเราก็ลองฝึกมานานมากที่จะแบบจับตะเกียบห่างเพราะว่าเราคิดว่ามันเท่ดีเรามาอยู่ที่จีนแบบเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามนะคะเพราะฉะนั้นเราจะแบบพยายามจับตะเกียบห่างคือเหมือนแบบเขาจับเขาจับอย่างนี้ใช่ป่ะจับอย่างนี้แล้วก็อย่างเงี้ยแล้วเขาใช้สองนิ้วนี้ในการแบบในการบีบอย่างเนี้ยแล้วก็ control นะคะตัวตะเกียบอืมแต่ว่าคนไทยเราจับแบบนี้นะแล้วเราก็เออคนไทยเราจับแบบ แบบจับแค่เนี้ยเราคีบกันแค่เนี้ยถูกป่ะ แล้วเขาจับเป็นนี้ นี่ ปับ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  แต่ว่าเรามาอยู่จีนสามปี หมายถึงว่าเราจะอยู่จีนสามปีไม่ใช่เรามาอยู่แล้วสามปีเรายังอยู่ไม่ถึงปีเราจะอยู่จีน อีกสามปีนะคะ เราต้องจับตะเกียบให้ได้เพราะว่าอะไรเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามค่ะ Do as Romans do.